น้ำปลาราดพริกเด้อพี่น้อง เอ็ดส้มๆ หวานๆ ใส่น้ำตาลแน่ ใส่รสดีจักหน่อย ยายเจ้ยบ่ใส่ชูรส เดี๋ยวๆ เอาเลยจ้า ใส่น้ำราดยั่วๆ โอ้ แต่แซ่บขนาด ให้มันออกส้มๆ หวานๆ มะขาม ที่ยายเจ้ยเอามะขาม ต้มน้ำมะขามกะคั้นเอาจะนวลมัน เอามาปรุง คือเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งล่ะ ไปเบิ่งป้าพี่น้อง ยายเจ้ยเอ็ดปลาราดพริกแนวใด ไปดูกันเลย วันนี้จะทำปลาราดพริก เฮ็ดเป็นอยู่บ่ยายเจ้ย มาเบิ่งไปนำกัน โอ้ คือสิเผ็ดแท้วะ เฮ็ดแบบสูตรยายเจ้ยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เฮ็ดสูตรผู้อื่นเด้อ เป็นจังได๋จั่งค่อยว่ากันใหม่อะนะ สูตรยายเจ้ยกับตาแซ่บอยู่เทื่อสิว่าเด้ ยายเจ้ยต้มเอาน้ำเคี่ยวน้ำมะขามเปียกให้มันออกพี่น้อง คั้นแซ่บอันนั้นน้ำมะขามแล้ว ต้มน้ำมะขามเปียกแล้วยังไปกรอง ยายเจ้ยบ่เอาหัวมันปลาราดพริก ยายเจ้ยสิเอาตัวมัน เฮ็ดจังได๋ ยายเจ้ยก็สิเอากระดาษทิชชู่เนี่ยมาเช็ดออกให้มันแห้ง ให้มันแห้งก่อนสิเอาลงไปทอด ย่านมันอันนั้นหั้นนะ ย่านมันเป็นน้ำผงใส่หั้นนะ พริกก่อนมาเนี่ย ยายเจ้ยบ่เฮ็ดไฟแห้งไปแล้ว ย่านมันอันนั้นกระทะ มันไหม้กระทะพี่น้อง ไฟปานกลางพอประมาณ รอสักครู่ โอ้ เทวดาค่อย โอ้ มันสิเปื่อยตัวนี้ ต้องเฮ็ดไฟแห้งๆ จักหน่อยนะพี่น้อง ตองซ้อน เฮาบ่มีตองซ้อน ตองซ้อนเฮาหา เฮาเอาอันนี้ก็ได้ ผัด ผัดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเอาพริกแห้งพี่น้องเอ้ย อันกระทะกะตามมีตามเกิดเด้อพี่น้อง ทุกข์ยากไห้ย้อนไก่กินข้าว ทุกข์ยากไห้ย้อนข่ากินข่า กินขิงตังกระต่ายนี่แหละเพิ่นว่า ผัดให้มันเหลือง แกงยายเจ้ยเอาลงใส่น้ำ ใส่จักหน่อย หอมแล้วพี่น้อง หอมแล้ว ไม่ดิ เดี๋ยวอันนี้น้ำอย่างน้ำมะขามเป๊ะที่คั้นไว้แหละพี่น้อง เจียดเจียด พี่น้อง ผัดไปเลย น้ำปลาราดพริกยายเจ้ย ส้มๆ หวานๆ จักหน่อยมันยังแซ่บนะพี่น้อง เหยาะรสดีจักหน่อย <coughs> นี่ จังซี่ก็พอได้ที่ละ ซีมเบิ่งให้มันออกส้มๆ หวานๆ จักหน่อย ยายเจ้ยก็บ่รู้ว่าหมู่เฮ็ดจังใดหั้นนะ ปลาราดพริกของยายเจ้ย นี่ล่ะปลาฮอดยามสิกินยังเอาไปใส่ แต่ว่ายายเจ้ยบ่ทันได้ใส่ตอนนี้ เพราะว่ายายเจ้ยบ่ทันได้กินน่ะนะ มันสิบ่แซ่บ ร้อยละค่ะ น้ำปลาราดพริกนะคะ เฮ็ดให้เบิ่งแล้วล่ะว่าใส่อีหยังแน่ ว้าว แต่แซ่บแท้วะ ไข่แดงลงนำซั่วหน่อยหนึ่ง เป็นหยังพี่น้อง มันจะเกิดความกลมกล่อมในนี้เลย กลมกล่อมกว่ากัน ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ มันจะนัวไข่ มันจะเป็นส้มๆ หวานๆ ให้มันออกส้มๆ หวานๆ นัวๆ ไข่เนี่ย นี่ น้ำมันจะขุ่นจุยรวยจังสิล่ะ น้ำปลาราดพริก แล้วแต่ผู้ใดสิใส่หอมบ่ใส่ ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้